และล่าสุดครับ ทางคณะรัฐมนตรีก็ได้อนุมัติงบกลางนะครับจำนวน สี่ร้อยยี่สิบ ล้านบาทดำเนินโครงการพาณิชย์ลดราคาออนทัวร์ทั่วไทยช่วยประชาชนนะครับ โดยนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับก็ได้กล่าวในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับในเรื่องเกี่ยวกับมติเห็นชอบอนุมัติงบกลางจำนวน สี่ร้อยยี่สิบสอง ล้านบาทให้กับทางกระทรวงพาณิชย์เพื่อดำเนินโครงการพาณิชย์ลดราคาออนทัวร์ทั่วไทยนะครับเพื่อจัดจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิตให้กับประชาชนในราคาที่ถูกไม่ว่าจะเป็นเนื้อสุกรเนื้อไก่นะครับพืชผลทางการเกษตรแล้วก็สิ่งของที่จำเป็นครับโดยจะรับซื้อจากทางเกษตรกรและก็สมาคมเพื่อนำมาจัดจำหน่ายในราคาที่ประหยัดที่สุดนะครับให้กับประชาชนในพื้นที่สาธารณะสำนักงานเขตสำนักงานพาณิชย์จังหวัดหรือว่าตามชุมชนต่างๆเพื่อสะดวกต่อการเข้าถึงให้ได้มากที่สุดสำหรับการดำเนินโครงการช่วยเหลือบรรเทาผลกระทบค่าครองชีพประชาชนดังกล่าวก็กำหนดจัดขึ้น ช่วงประมาณ สาม วันนะครับโดยตั้งเป้าหมายในการจัดงานไม่น้อยกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ครั้งในระยะเวลา หนึ่ง เดือนหรือว่าภายในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ขณะเดียวกันครับทางด้านสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนครศรีธรรมราชก็ได้ทำการได้รับการจัดสรรงบประมาณนะครับจากกรมการค้าภายใน มาใช้ในการดำเนินโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งวดที่หนึ่งนะครับภายใต้ชื่อว่าคาราวานพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนล็อต ยี่สิบ นะครับในส่วนของภูมิภาคจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยดำเนินการจำหน่ายสินค้าเป้าหมายนะครับจำนวน สี่ รายการประกอบไปด้วยหมูเนื้อแดงไก่น่องติดสะโพกไข่ไก่เบอร์ เอ็ม นะครับก็คือเบอร์ สอง ถึงเบอร์ สาม แล้วก็น้ำตาลทรายครับและสินค้าที่จำเป็นต่อการครองชีพ หก หมวดสินค้านะครับก็มีแผนว่าจะจัดขึ้นวันละ แปด จุดจุดละ สาม วันครอบคลุมพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชทาง ยี่สิบสาม อำเภอระยะการระยะเวลาการดำเนินงานนะครับก็ หกสิบ วันนะครับในเบื้องต้นและสำหรับในพื้นที่อำเภอทุ่งสงนะครับก็มีการกำหนดจัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้นด้วยนะครับซึ่งจะจัดขึ้นในพื้นที่เทศบาลตำบลที่ตำบลที่วังนะครับระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาครับแล้วก็ในพื้นที่อื่นๆนะครับก็คือพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหงส์เขาขาวเขาโร นาไม้ไผ่ควนกรดนาหลวงเสนนาโพแล้วก็ตำบลน้ำตกนะครับก็จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาเช่นเดียวกันนะครับอ่าย้ำอีกครั้งนะครับตำบลที่วังนี่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ตุลาคมนะครับส่วนตำบลอื่นๆไม่ว่าจะเป็นหนองหงส์เขาขาวเขาโรนาไม้ไผ่ควนกรด นาหลวงเสนนาโพแล้วก็น้ำตกนะครับ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับอ่า นี่ก็คือในเรื่องของ การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเรื่องของค่าครองชีพที่เกิดขึ้นจากภาวะสถานการณ์ต่างๆนั่นเองนะครับ กลับมาดูในเรื่องของน้ำท่วมกันบ้างแม้ว่าตอน